ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวพิจิก ดวงเรื่องการทำงานในเดือนนี้ อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยสักหน่อย เพราะมีงานหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกัน แต่หากมองข้ามความเหนื่อยไปแล้ว จะพบว่าคุณเป็นราศีที่มีข่าวดีแบบแสงหน้าแสงตาคนอื่นเลยก็ว่าได้ เป็นเดือนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้น งานมีความสำเร็จโดยเฉพาะงานขาย การเจรจาธุรกิจ รวมไปถึงการนัดสัมภาษณ์งาน ล้วนแล้วแต่ส่งผลดี ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะไว้วางใจคุณเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เกิดความมั่นคง ก้าวหน้าในการทำงาน อย่างไรก็ตามดวงดาวแบบนี้อาจจะทำให้คุณถูกใส่ร้ายนินทา หรือมีปากเสียงในที่ทำงานได้ง่าย ดังนั้นขอให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดสักหน่อย สำหรับเรื่องการเงินไม่ว่าจะดูวุ่นวาย แต่คุณก็ถือว่าเป็นราศีที่มีเงินและโชคลาภเข้ามาในดวง หากมองในภาพรวม จังหวะดวงดาวการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคง อย่างไรก็ตามต้องขอฝากเตือนว่าดวงของคุณในเดือนนี้ มีลักษณะเหมือนทุกขลาภ คือเมื่อได้เงินได้โชคมาแล้ว คุณจะมีเรื่องเสียเงินไปกับอย่างอื่น ดังนั้นแนะนำให้คุณแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคทำบุญด้วย ซึ่งจะช่วยแก้เคล็ด ทำให้ปัญหาปวดหัวทางด้านการเงินลดน้อยลงไปได้ ส่วนในเรื่องของความรัก พลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นแล้ว เดือนนี้ดวงดาวความรักส่งผลโดยตรงกับราศีของคุณ ทำให้เป็นราศีที่มีเสน่ห์ คนที่ยังเป็นโสดอยู่ช่วงประมาณกลางเดือนไปแล้วจะมีลุ้นได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่เข้ามาแบบปุบปับ อาจจะเจอกันพูดคุยกันได้ไม่นาน ก็ตัดสินใจเป็นแฟนกันเลย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วสถานการณ์ก็ดีขึ้นเช่นเดียวกัน หากคู่ไหนมีปัญหากันมาในเดือนที่แล้ว หลังจากช่วงกลางเดือนไป คุณจะสามารถกลับมาพูดคุยคืนดีกันได้ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ลงตัวมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องสุขภาพนั้นต้องฝากเตือน เพราะเดือนนี้มีประเด็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ การเข้าโรงพยาบาล รวมไปถึงการผ่าตัดเข้ามาในดวง ดังนั้นขอให้ดูแลตัวเองให้ดี ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หากจะขับรถเดินทางไปไหน ก็ขอให้มีสติอยู่กับตัวเสมอ